ไปเติมมาแต่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 สัปดาห์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตอาสาบางแก้วครับ
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
อยู่ที่นู่นเลย แล้วเรามีใครเป็นผู้ซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ก็นิโรธมณีแดงครับ
ก็เพื่อนพี่ในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
174 75
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับรักดินแดงเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปของเราก็มวยอะไร
ครับ มวยเข่าด้วย
เข่าชนเข่าเลยแล้ววันนี้มีอาวุธอะไรมาเสริมไหม
ครับ ก็มีครับ
มีมาแน่นอนแต่ต้องดูกันตอนเย็น
ครับ ครับผม
และล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่ไหนมา
ก็ที่สติงปลา
สทิงพระที่จังหวัด
ที่สง
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมา
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
118ครับ
118วันนี้ก็ต่อย120เลยเนาะ
20 ครับ
ใหญ่ไปไหม
พอดีครับ
พอดีเลยนะ คือสบายเลย
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่าเวทนี้เข้าชั่งน้ำหนักเนี่ยเกินหรือขาด
ก็ มาพอดีครับ
มาพอดีเลย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะจากกรุงเทพกลับบ้านเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60 70ครับ
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
เด็กพัทลุงฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวพัทลุงเป็นกำลังใจผมด้วยครับที่แน่นอนครับ
พอมาชนะกับค่ายนะ วันนี้ต่อยคู่ที่2ช่องทูวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
สวัสดีครับรักดินแดง799ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
799
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็มีพวกพี่แสงเพชรเจียวราชศักดิ์ครับ
เพื่อนพี่ในค่ายเชื่อกันนะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
18 19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
เราวันนี้เลยต้องมาเจอศิลธรรมเนาะ
ครับผม
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
เราวันนี้เจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ตามสไตล์ครับก็เข่าเหมือนกันครับ
อ๋อเข่าชนเข่า แล้วเรามีอาวุธอะไรมาเสริมไหมนอกจากเข่า
ก็มีศอกกับเน้นลูกขวาครับ
อ๋อ มีมาแน่นอน
ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
รังสิตนี้นะวันนั้นต่อยกับ
ครับผม เพชรเอเชีย
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะน็อก
นอกเลยเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ครับ วันนั้นเขาขยับเข้ามา125ครับ
อ๋อปล่อยมาต่อยกันด้วยป่ะ
ครับผม
วันนี้ต่อย120เนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ใครครับ
มา
มาเกิน
เกินอยู่ประมาณ
จุดหนึ่ง
อ๋อก็คือมาสบาย
ครับผม
ไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็5-6 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ประมาณ50ครับ
เราคนจังหวัด
มหาสารคาม
เด็กสารคามฝากเชิญช่วยแฟนคลับเรา
ฝากเจ้าสารคามเชียร์แรงอยู่ที่นะครับ
วันนี้พอชนะก่อยฝากนะ วันนี้คู่2ช่องถูก
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ